สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนรักลุงพลแฟนคลับตัวจริง ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ รักคนที่เขาไม่รักเรา ในวัยรุ่นถ้าชายใดไปตกหลุมรักหญิง มักจะหัวปักหัวปรำแทบเป็นแทบตายถ้าเขาไม่รักตอบ แต่เวลาผ่านไปจนอายุมากขึ้น ประสบการณ์ในการผิดหวังบ่อยครั้ง จนชินชา บางครั้ง หวนทวนไปถึงรักแรก กลับนึกดีใจที่ไม่ได้เป็นเนื้อคู่กัน เพราะปัจจุบันมันจะฟ้องอดีต การที่ลุงผิดหวังจากทนายหลายท่าน เป็นเรื่องปกติของการว่าจ้างทนาย วันนี้เมื่อปัญหาทนายจบไป แต่ปัญหาใหญ่ที่ตามมาคือทนายที่จะมาทำคดีให้ลุง ควรเป็นทนายแบบไหน ลุงจะเลือกเอง หรือใครช่วยเลือก ใครจะเป็นคนออกค่าจ้างทนาย ลุง หรือคนหาทนาย เอาเงินมาจากไหน จำนวนเท่าใด เพราะของฟรีไม่มีในโลก ฟรีตอนแรก แต่อาจถูกตอดในตอนหลัง เพราะทนายต้องกินต้องใช้ ไม่มีทนายคนไหนเอาเงินส่วนตัวมาทำคดีให้แน่นอน ดังนั้น ควรตกลงเรื่องการว่าจ้างให้แน่ชัด จำนวนเงิน จำนวนการแบ่งจ่าย จำนวนทนายที่เข้ามาทำคดี ถ้าทุกอย่างตกลงชัดเจน มีหนังสือทนายก็เบี้ยวไม่ได้ เพราะอาจถูกร้องเรียนถอนใบอนุญาตทนายความได้ ค่อยๆคิดให้ดี ฟังหลายๆฝ่าย อย่าฟังคนใกล้ตัวมากเกินไป อย่าฟังคนที่หวานเกินไป อย่าฟังคนที่บังคับเกินไป แต่ถ้ามีครูบาอาจารย์ ผู้ใหญ่ที่นับถือ ให้คำปรึกษาก่อนตัดสินใจ ไม่มีบทเรียนเรื่องทนายเป็นครั้งที่สามอีกแล้ว คราวนี้พลาดแล้วพลาดเลย ว่างๆจะเขียนให้ลึกวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม บริเวณบ้านสามหลัง แท้จริงเกิดอะไรขึ้น หนังเรื่องนี้ยาว แต่จริงแล้วสั้นนิดเดียว ถ้าถอดสมการออก ลุงรอดแน่นอน ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของทนายสมเกียรติ โรจนวรกมลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สุดท้ายเรื่องทนาย เรื่องนายชัยพล ก็แค่เหยื่อของพวกบ้าน้ำลาย ที่ไม่ได้สร้างคุณงามความดีให้สังคมเลย และไม่รู้จักทนายอาชีพเลย แต่อาศัยสถานการณ์มาสร้างคอนเทนต์ สร้างชื่อเสียงจอมปลอม ด่าว่ากระทบกระเทียบ จนวงการทนายในยุคนี้ต้องหม่นหมอง เสื่อมเสีย ศักดิ์ศรี ไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง มีการแบ่งเป็นทนายชื่อดัง ชื่อไม่ดัง ทนายส่วนกลาง ทนายภูธร เขาเรียนมาเหมือนกัน แค่อยู่ต่างที่กัน ผมอยากถามทนายทั่วประเทศ ไม่ว่าจะดังหรือไม่ดังว่าพวกเราจะเป็นกันแบบนี้ ตามน้ำลายของพวกบ้าๆหรือสรุปทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะคนที่ไม่ใช่ทนายเลยและที่สำคัญเพราะพิษสงของโซเชียลต่างๆ ทนายที่ด่าดูถูกวิชาชีพ ตนเองก็คือคนที่ถมน้ำลายรดฟ้าสุดท้าย น้ำลายสิ่งเน่าเหม็นก็กลับมาหาตนเอง เหมือนคนที่ดูถูกตนเองตลอดชีวิตการเป็นทนาย ทนายดังคนไหนทำคดีไม่เคยแพ้บ้าง ยกมือขึ้น มันมีแพ้มีชนะ ขึ้นกับพยานหลักฐาน คุณธรรมของทนายและกึ๋น สิ่งที่เกิดขึ้นดังไม่ดังออกสื่อบ่อยๆ สรุปเก่ง แต่มีคุณธรรมไหม มันน่าเคารพที่ไหนกัน ผมว่าน่าขำที่สุด และน่าสมเพชมาก จริงไหมพี่น้องทนายทุกท่าน ทนายนะจ๊ะ ไม่ใช่เทวดาปอลอ ด้วยความเคารพในวิชาชีพ และทนายพี่น้อง ทุกๆท่าน ซึ่งภายหลังนะครับ ที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ทนายสมเกียรติ พูดถูกค่ะ จะเป็นทนายในกรุงหรือบ้านนอก ก็เรียนนิติมาเหมือนกัน อย่าไปตามแรงกดดันเลยค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า เพิ่งเคยเห็นคนที่เป็นลูกความต้องคลานเข้าไปหา เหมือนขอทานให้ทนายทำคดีให้บอกตามตรงนะคะ เสื่อมมาก แฮชแท็ก คนเหมือนกัน อย่าแยกชนชั้น ถัดมานะครับบอกว่า สมชื่อ ค่ะ ชื่นชอบค่ะ ความคืบหน้าจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความมาดังนี้ครับ ความหมายให้ใจของทนายอนันต์ชัย คำว่าให้ใจของทุกคนแตกต่างกันไป ไม่มีใครรู้ว่าจะให้ใจคนแต่ละคนแบบใด วิธีใด บางคนให้กล้วยแขกเราชิ้นเดียว เราก็ซาบซึ้ง ให้น้ำจอกเดียว เราก็ชื่นใจ เดินผ่านทักทายกัน เราก็รู้สึกดี สมัยโบราณนักรบขี่ม้าไปที่กระต๊อบหลังหนึ่ง ด้วยความกระหายน้ำ มีหญิงสาว ตักน้ำใส่จอก ยื่นให้ นักรบซึ้งใจมาก ต่อมาก็มาขอหญิงแต่งงานเพราะน้ำใจ ให้ใจของทนายมีความหมายอย่างไร ไม่มีใครทราบ เอฟ ซี ลุงหลายแสนคน นักข่าว คนใกล้ตัว ทนาย รวมทั้งคนทั้งประเทศ ไม่มีใครรู้ความหมาย คนที่ทราบมีอยู่คนเดียว คือทนายอนันต์ชัย ที่บอกความหมายให้ใจนี้ ว่าลุงไม่เอ่ยชื่อทนาย ฟังดูแปลกมากที่ทนายไม่รับ เพราะไม่พูดชื่อทนาย ลุงตั้งใจเงียบไม่เอ่ยชื่อทนายก็เพราะให้เกียรติทนายรอฟังแถลง ถ้าลุงเอ่ยชื่อว่าติดต่อทนายลุงก็ผิดอีก ที่เอาชื่อทนายมาขาย สรุป ลุงนิ่งหรือพูดและทำอะไรก็ผิดหมด อย่างที่ลุงพูดจริงๆ คำว่าค่าทนาย ขอถามว่าก่อนหาทนายมีใครบ้าง มีใครบ้างไหม ไม่ตระเตรียมเงินไว้ จ่ายค่าทนาย เอฟ ซี ลุงรวมทั้งลุง ป้า เร่งขายของเพื่อเตรียมเงินก็ผิดหรือทนายอนันต์ชัย ใครเขาจะรู้ว่าทนายจะทำฟรี ถ้าทนายไม่บอก ทนายทำฟรีก็เป็นน้ำใจของท่าน ซึ่งท่านรู้อยู่แก่ใจตัวเอง การเตรียมเงินคือการดูถูกทนายอย่างนั้นหรือ ถามว่าทนายพูดแบบนี้ได้อย่างไร ทนายเอาความหมายในใจของตนเองมาตัดสิน บอกว่าคนอื่นทำไม่ถูกได้ด้วยหรือ ทนายไม่รับทำคดีลุงป้า โดยไม่ได้ทำอะไรผิดต่อทนายเลย เอาความในใจมาบอกคนอื่น ทำไม่ถูกใจ ลุงขอความยุติธรรมโดยให้ทนายช่วย นี่ก็คือน้ำใจที่มอบให้ทนายแล้ว ขอให้ทนายเห็นใจ คนบ้านนอกกกอกซึ่งเรียนน้อย จะให้ลุงนึกคิดถึงคำว่าให้ใจของทนายซึ่งเรียนสูงได้อย่างไรครับ เพื่อนกรุณาคอมเมนต์ด้วยเหตุผล อย่าต่อว่าทนายรุนแรง สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ทนายอนันต์ชัย ทนายคนใหม่ลุง ข้อกำหนดของทนายคือ ให้ใจ ให้ความจริง และให้เกียรติวิชาชีพ ทนาย ข้อกำหนดนี้มีอยู่ในใจลุงป้าและปฏิบัติมานานแล้ว จึงกลายเป็นเรื่องธรรมดา ซึ่งกลมกลืน คือลุงป้าทำได้สบาย ส่วนทนายก็กลมกลืน คือติดตามคดีนี้มานานแล้วเช่นกัน จึงรู้ว่า ลุงป้าผิดหรือไม่มาก่อนรับทำคดีให้ เพียงเท่านี้ เอฟ ซี ลุงก็ยิ้มได้แล้ว เพราะท่านทนายมองทะลุแล้วว่าลุงป้าไม่ผิด จึงรับทำคดี อีกอย่างท่านพูดถึงโซเชียล แสดงว่าท่านก็ติดตามดู เนื่องจากโซเชียลมีสองฝ่าย จึงแน่นอนว่าศาลตัดสินตามโซเชียลฝั่งใดฝั่งหนึ่งอยู่แล้ว ขอเอาใจช่วยฝั่งลุงไม่ผิด เพราะลุงไม่ได้ทำจริงๆ ทำไมผมถึงมั่นใจพูดล่วงหน้าว่าทนายรับทำคดีนี้ เพราะลุงป้าทำตามหลักการของทนายได้อยู่แล้ว การที่ท่านทนายไม่พูดถึงการทำผิดของลุงเลย นั่นแสดงว่าทนายรู้ดีว่าลุงไม่ได้ทำผิด คดีจึงสบายสบายสำหรับทนายเก่งอย่างท่าน อากาศเย็นแต่ลุงป้ากลับอุ่น ส่วนอีกฝ่าย ตั้งแต่บนลงล่างกลับหนาว เหน็บเย็นยะเยือก เหมือนมีหิมะสุมอยู่รอบกาย ขอกระซิบ เพื่อนๆและ เอฟ ซี ลุงสักนิด ปกติทนายจะไม่แถลงไม่รับทำคดีในห้องอาหาร การที่ท่านทนายอนันต์ชัย และทีมงานแถลงในห้องอาหารใหญ่ นั่นคือการแถลงรับทำคดีให้ลุงป้า และเลี้ยงฉลองรับคดีใหม่พร้อมกัน พี่ขอแสดงความยินดีกับน้องๆ คือทนายและลุงป้าด้วยครับ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ